ธูปอ่ะ
เอาจุดธูปได้ตัวไหนพ่อ
ก็537นั่นแน่
อ้า
ตรงเป๊ะเลยอ่ะ เมื่อวานเนี่ยพ่อจะกลับบ้านแล้ว
โอ้
ก็เลยลาบปูก็หน้ากันเลยบางสิ
เออ
ย่างไปมาอ้าวธูปตั้งจุดไว้นี่ไปใส่นอกกันเลยบางสิ
เออ
ก็เลยโยกขึ้นไปเบิ้งพอดี เลย
ปาด
537เต็มเต็มเลยพ่อจัดแล้ว500แล้วเดี๋ยวนี้
ที่ <laughs> ที่พ่อให้มา
537เนี่ย
ปาดตัว
เป็นจังไดก็บัดสิเมียตีได้อีกติ
บัตรซีเมียนั่นน่ะ
เออ
อืม
เพราะว่าพ่อจุดไว้แต่ตอนเช้าเด้
ครับผม
เออเออ
บัดนี้เอ้าธูปไปไว้นี่ไปใช้เอาไปมาธูปล้มลงไปบัดนี้
เออ
พ่อว่าสิแก่ขึ้นมา ติดอยู่ ขี่ทูขี่เทียนทันทีแหม
โอ้นิ่งๆ
เออ
แปลกเลยเนาะ
นะพ่อยืน เฉยๆนะพ่อนี่
โอ
ผมตามไม่ทัน
้ไอ้วัด ฟันธงไปตั้งเมื่อวานนี่เลย
เออ
จัดเลย
พาดมันตรงกับเลข3ตัวพ่อ3 ตัวเลย
ตรงสามตัวเลย
ตัวใดตัวใดพ่อ
537เหมือนเดิม
เลขธูปหั่นน่ะ
เลขธูปก็ได้เลขเทียนไหม
อ้อ
เออเลขธูปอะ
เลขทูบเลขทูบเลขทูบ
คือจังไดบัดนี้เลขพ่อมานั่งยกหินเอาก็ได้ 357เออ
เลขธูป 537
ตรงกันเลยพ่อ
บ่แม่น 357เด้อ537 เด้อ
537
537
เอออันนี้ก็537เหมือนเดิม
เลขทูบเนี่ยนะพ่อ
ใจขึ้นได้ติเมื่อวาน
ใจคืนเลยประจัดเลยเมื่อวานเนี่ย
ป
บาท
500เลยล่ะ
าด 500 คูณ 500
500 โอ้โห
500เลยอ่ะ
อือคือ
จัดก่อน
อืม
สิตรงกันแท้ละพ่อเลขธูปกับเลขยกหินก็ได้
ก็จังว่าแปลกยังวะ
เออ
ก็จะตรงกันคักแท้นะพอว่าง
เนาะซะว่าเงืดแท้บาดนี้
เออ แถมน้ำตัวพ่อมีจ้อยว่าสับให้เลยแหม ว่าสับไปมาเลยพ่อก็แทงเลย
อืม
ปาด
นำเรียบร้อย
537 735จบเลย
ก่อนทำพิธีพ่อไปจุดธูปแต่เช้าเหรอพ่อ
จุดก่อนแล้ว ว่าจุดก่อน
อืม
ครับ
พ่อเลยไปตาม
เออพ่อ
อืม
ทีนี้
ยืนอยู่เฉยๆพ่อ <laughs> พ่อดีใจ
<laughs> โอ้ดีใจเลยเพราะว่าจะจัดเต็มสุดไปแล้วนะ
มันออกแน่แม่เนาะพ่อย่าเนาะ
พ่อจัดไปแล้วอ่ะ
โอ้จัดเต็มสูบเลยเนาะ
เออ
จัดเลยคนยังไม่ทันได้รู้เลยพ่อจัดไปแล้ว
สีเนาะ
โอ
ผมว่าไม่ทันแล้วล่ะพ่อ
<laughs>
<laughs> รู้กันทั้งประเทศนะพ่อตอน
้ย
เออนั่นแหละ
นี้
เออ
เมื่อคืนนี้โอ้
มาตรงกันคักแท้
อัน ไลน์
คนโทรหาหลายบ่พ่อ
หาพ่อน่ะ
ครับ
อืม
พ่อเอาตัวไหนกันแน่พ่อซื้อตัวไหนกันแน่
เออ
ย่ำเข้ามา
เออ
<laughs>
พ่อก็เอาบิลให้ดูเลยดิ
เออ
ลายบิลให้ดูเลย
โอ้
ที่พ่อซื้อ
อืม เหมาเลย
เหมาเลยอ่ะ
เมื่อคืนก็น้ำต้องเบิกทรัพย์ได้บ่เมื่อคืนนี่
บ่
เว้ย
โอ
เห็นคักเห็นแน่เมื่อ้คืนน้ำต้องเลย
บัตร เมื่อคืนนี่คอนสิแกล้ง
เออๆๆ
บ่ฝันหลายเด้
ครับ
พ่อบินเขาเชียง
อืมอืมฝันจังไดขอนสิแจ้ง
อืม
กองไม้น้อยๆเนี่ยกองไม้เศษนี่
เออ เออ
เอาไว้เทศฟืนไว้ถึงหนึ่งเขาว่าฉันเด้กองไว้เป็นย่อมเป็นย่อมไว้อ้าวเขาแล้วน้อยๆซ้ำนั่นละ
โอ้ยมันเข้าได้บ่
ไว้ทะดังไว้ทะดังไฟสินะไว้ทะดัง
เมื่อคืน
เออ
เออ
ไว้ทะหนึ่งเขาไว้ทะดังเนี่ยไว้ทะดังนี่คือจัง
จะได้ดัง
ไว้ดังฟืนเนี่ยไว้ทะดังหนึ่งเขาไว้ทะนั่นจังซี่เฮ็ดกองอ้อยๆ
เออเทิงดังเทิงเข้าแล้วเลขเข้าก็ดังเว้าง่ายๆความหมาย
แย่ไว้ นั่นละ
เขาบอกบ่พ่อ
ฮะ
เขาบอกว่าเอาไว้ดัง
เขา ออกกองไว้แล้ว
ครับผม
อืม
เป็นลักษณะกองคือจังสินะเศษไม้จังสินะ
ครับ
อืม
เป็นเศษไม้ ไว้ทะดังไฟไว้ทะหนึ่งเขาวางสิแม่
เออ
แต่ว่าบ่เห็นคนคือเขาเห็นแต่
อืม
ลักษณะจังซี่คือเขาพ่อเลยว่าคันหลายปานนี้กับนึงถ้าหลายปานนี้ถ้าพ่อว่าฝันนั่นก็คือจังถ้าบ่ฝันเนี่ยคือจังนิ่งแม่นเลย
อืม
จังซี่นะอันนี้ก็ต่อยมาหน่อยๆส่ำนั้นแล้วต่อไป
อืม
เพราะว่าพ่อจัดเต็มสูบแล้วก็เอาสบายใจแล้วสินะโล่งแล้ว
อืม
โอ
ค่ะเอาผู้ใดสิมาหาพ่อย่านี่มาล้านเบิกทรัพย์
้
ต้องมานี่
ล้านพญานาคพ่อเลยตอนนี้กำลังสิขึ้นไฟ
จะพ่อเลย สิขึ้นไฟมื้อนี้ก็เลยเอาสว่าน
<laughs>
แบตมาแล้วตอนแรกไปบ่พ่อ
เออมัน มีปัญหา มีปัญหาในการทำไฟพร้อม อยู่หม่องโพ้นพอดี
เออ
บัดนี้มื้อเช้านี่ไปบ้านเขาเขาบ่อยู่ คือจังไดบ่พอว่าสิกลับขึ้นมาทางเขาบ่มาเลยโค้งไปทางนั้นเลยว่าพ่อเขาอยู่เฮียนพอดี
อืม โอ
เออ
ก็เลยว่าอ้าววิศักดิ์ก็เลยว่าจั่งซี้
้
อืม
อัน สว่านนั่นใช้แบตนั่นอยู่นี่บ่อยู่นี่แล้วลุงว่าเดี๋ยวก็ได้จังหวะพอดี
โอ
โอ้อะไรก็ง่ายไป้หมดเถอะไป
แน่ ก็ง่ายบัดเนี่ย
เมื่อวาน กลับบ้านเร็วบ่พ่อ
โอ้ยคำเด้อมื้อวานนี่
ไปหาซื้อเลขบ่
บัดนี้เลยคำเลยไปเหย้าเลยพอดีไปจากพูดเอาเนี่ยพ่อสิว่าให้ฟัง
เออ
ออกไปจากนี่แม่นั่น
เออ
เล็กบางโคนทั้งนานั่น
อืม
ไปแต่พี่เลยพอดีขึ้นโน่นหันไปเท่านั้นเลยตืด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 รถสิไปบ่ฮอดเอาไปมาบ่จอดเบิ่งเลยฟ้าวเด้
อืม เออ
บ่จอดเบิ่งเลยตามึงสิเป็นยังไงตามึงสิหาล้อหาหยังทำไบัดเนี่ย
ฟ้าวไปซื้อเลข
ฟ้าวไปซื้อเลขพอไปฮอดบ้านเอารถคันนี้จอดเอาสามล้อไปต่อเลย
โอ
ไปบ้านยายนางก่อนเลย
้ คือว่ามันตรงกันใช่ไหมพ่อ
มันตรงกันพอเลยนั่นเลย มีนั่นขึ้นมาทันทีเลย
เออ
คือมันตรงกันคักโพดนะว่าซับให้เลยตัวนั้นก็ได้ คือเขาตรงคักโพดก็เลยมาเอิญพวกไอ้นุชมาเบิ่งมาเบิ่งเนี่ย
โอ้ เออ
พอดีสิเมียพอดีขึ้นไปขึ้นมาเอาธูปจุดไว้คือจัง ใส่ล่ะก็เลยว่าบัดไปเห็นงอยเนื่องไปทางปูพอดี
เออ
บัดเบิ่งให้ใจก็537ก็มาเอิญไปเบิ่งอะไรวะเนี่ย
โอ้
พ่อจะกลับบ้านแล้วเด้เก็บของใส่เนี่ยเป็น537คือกัน
537 เป็นเลขธูป
โอ้
537อีก
537เลขพ่อยกหินก็537
นู่นนี่
537
พระตรงกัน3ตัวเลยเด้พ่อ
กะจังหวะน่ะพ่อเลยจัดหนักเลย <laughs> บ่มีบินเลยน่ะงามพร้อมนะ
ไม่มีบินเลยเด้พ่อ จัดไปเท่าไหร่พ่อ
500
โอ้โห
500 537 735 500
ถูกได้เท่าไหร่พ่อ
ก็เท่าไหร่ถ้าเข้าใจ 40,000 ก็5 4 20 200,000
โอ้ เหมา
แล้วบัดนี้เลข2 ตัวอีกพ่อจัดอย่างละ20อีก
เกลี้ยงเลยนะพ่อเนาะ โอ้ก็คือว่าใจขึ้นแล้วคือว่า
ใจขึ้นแล้วบ่ได้คักปานนี้จักเที่ยเนาะพ่อ
เลข เลขมันตรงกันนะพ่อเนาะ
บ่ได้คักปานนี้ตรงกันพ่อมีจ้อย
อืม
ก่อนคลิปจะ คนจะไปเห็นไปหลายเกิดเขาเห็นเนี่ยแต่ขนาดผู้เขาขายเขายังว่า
เออ
พ่อเจ้าเอาเลขมาแต่ไส
เออ
ให้ซื้อก่อนก็เลยวางสิ
โอ้
เออ
เดี๋ยวจะบอกที่หลัง
<laughs>
กันสั่นเขาจะตื่นได้
เออ
เออ
เขาให้ปะ
ให้แล้วล่ะเขาบ่ทันได้ฮู้ที่มา
โอ้แต่ อ๋อพอเขารู้ที่มานี่เขาไม่ให้ใช่ไหมพ่อ
เออ เขาอ่านลงบ้างปานนี่เขาหูที่มา
<laughs> คันเขาฮู้ที่มาแล้วมันจะมีปัญหา
อื
เออ
เลยเอาตามมือว่านนี้เลย
ม ครับ
โอ้ ย
เต็มไปเลย
โอ้โฮ ใจขึ้นเลย
เอามื้อนี้
อ้าว
ผมก็ใจขึ้นนะพ่อ
เบิกทรัพย์กระใจขึ้นสิลองจุดเบิ่งจักดอกกันนะเลข
พ่อเป็นจังซี่นะ พ่ อ ที่ว่าถ้าพ่อได้เฮ็ดถ้าเป็นลักษณะมั่นใจจังซี่นะ
เออ
พ่อจะ กระโดดเอาเลยจังซี่นะ
เออ
จะแทงเอาเลย
เออ
บ่เป็นมโนเด้พ่อว่าเป็นมโนเด้ต่อไปคือจังฟันเอาเลยจังซี่นะ
อืม อา
ฟันเอาเลย
ครับ
ฟันเอาเลยพ่อเป็นจังซั่น
เน็กๆเจ๋งๆ
โอ้
โอ้กดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะให้พ่อย่านำแม่บาดนี่
เพราะว่าพ่อต้องฟันเอาเลยจังซี่นะ
ตั้งกล้องปุ๊บเจอพ่อย่าปั๊บเพิ่นมาพอดีจังหวะปุ๊บ
ครับ อืม
ได้กัน
บังเอิญ พ่อเมื่อวานพ่อไปแท่ง3บินเลย
เออ
ค่ะ
3บินเท่านั้น
อืม
ดู โถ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 
มีแต่บินละหนักๆเลย
ไป
อ้าว
คือ
ข้าเจ้าเลยวางสิ
7 อะไรนะ ตัวเลขอะไรนะพ่อ 537
537ยกหิน
537 ยกหิน
ยก ไม่ใช่ยกหินยกพญานาค
ยกพญานาคแล้วยกงา
ยกพญานาค ครับ
537 วันนี้จุดธูป
พญานาคนี่นะ
วันที่เอาเลขล่าง
ครับ
แต่537อีก
เป๊ะ
เป๊ะเลย
สมาคักแท้
โอ้แต่พ่อไม่ได้บอกใครใช่ไหมว่าพ่อจุดธูป
ก็เลยมีความมัน ไม่ได้บอกเลย
บ่ได้บอกแล้วแต่เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
โอ้ เราก็ยังไม่รู้เนาะ
ไลฟ์สดเอาแล้วก็เมื่อคือกันนะว่าน
พ่อได้ขึ้นไป ไล่เรียกก็บอกว่าพอดี
ครับ
คัน
ไล่เรียกกันขึ้นไปพอดี
โอ้
คือ
พอดีขึ้นไปจุดก้อนเอาพอเรียกว่าเห็นธูปหรือพ่อก็ขึ้นไปตามเลย
ระหว่างก่อนเลขออกนี่สามารถมา
เออ
จังซี่
หาพ่อย่าได้เพิ่นเฮ็ดไฟอยู่นี่อีกหลายมื้ออยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ สับ
อ๋อก็สิหลายมืออยู่
มาเจอเลยด้านพญานาคแม่เบิกทรัพย์ปักหมุดมาเลย
ถ้าเกิดใครอยากจะ แบบให้พ่อเสี่ยงทายให้ก็สามารถมาได้ใช่ไหมพ่อ
มาเลยพ่ออยู่นี่นี่
ได้
สมมุติว่าใครอยากจะไปทำงานอะไรว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านได้หมดใช่ไหมพ่อ
อะไรได้หมดเพราะว่า เคยเสี่ยงทายให้ลูกแล้ว
โอ
ลูกสาวน่ะ
้ ครับเสี่ยงแบบไหนพ่อ
ค่ะ
แบบว่าไปยังไปสอบวัดเขียนน่ะเด้ที่พ่อคุยน่ะนะแบบสอบไว้
อ๋อ ๆ ๆ ครับผม
เออเออเออ
วัดเขียนที่ว่า32โรงเรียนนั่น
ครับ
ลูกสาวว่าพ่อบ่ได้ดอกว่าซั่นเด้
อืม
หลายโรงเรียนโพด
อืม
บ่มีเปอร์เซ็นต์ดอกใจบ่เอาแล้ว พ่อลองถามปู่ดูปู่เลยบอกว่าได้ที่2ปรากฏออกมาผลปรากฏออกมาได้ที่2อีหลี
อืม
โอ
มั่นใจแต่ตอนนั้นมาเลย
้ อ๋อ ปู่บอกว่าได้ที่ 2 ก็คือได้ที่ 2 เลย
ได้ที่ 2ก็ที่ 2เลย ครั้งที่2ไปกิจชานันท์
อืม
บอกว่าได้ที่3ก็ได้ที่3
อ
เป๊ะเลย
ื
เป๊ะเลยนี่
ม
พ่อได้เสื้อแห้งการยกหินเนี่ย
ได้เสียเลยกับจุดนี้
อ๋อ
แล้วมือว่านนี่ที่พ่อมาเฮ็ดนี่พ่อมีความมั่นใจหลายที่สุด
อืม จ้ะพ่ออยู่จังหวัดอุดร
คือจังได้เอาขี้ธูปขี้เทียนเพิ่นใส่หัวพร้อม
อำเภอหนองหานนะคะ
เข้าไป ได้เอาขี้ธูปขี้เทียนเพิ่นใส่หัวพร้อมเด้อ
โอ้ มื้อ
ครับ
มือว่านนี่
นี้เทียนคือมาหลายแท้มื้อนี้
อืม
แต่กี้พ่อบ่ได้เอามาจุดนี้เด้
ครับ
มาอีกแล้วพุ่นพี่น้อง
แต่บ่นั้น บ่ฮู้ว่าโดนบันดาลจังไดจังซี่นะ
ครับ
เอาขี้ธูปขี้เทียนเพิ่นมาใส่หัว
เออ
แล้วก่อนจะกลับก็มาขอเอาน้ำของเพิ่นนี่ใส่หัวอีก
อืมอืม
ครับ
ของน้ำพญานาคคือต้องเพิ่นสิโดนบันดาลไปดอกจากจะเหตุแบบใดจังซี่นะ
โอ
อืม
พ่อจะเพิ่นจะนั่น้ไปเอง
ครับผม อ้าว พ่อรับโทรศัพท์